นี่คือมัทเธอุส คุนญ่า เด็กบราซิลจากเมืองโจอาเปสซัว โตมากับถนน กับลูกบอล ไม่มีสนาม ไม่มีโค้ช มีแค่ใจที่อยากชนะทุกคนตรงหน้า จากสนามดินในละแวกบ้าน ไปจนถึงเวทีใหญ่ในยุโรป เขาเริ่มจากเบอร์ลิน ไปมาดริด และจบที่อังกฤษกับวูฟส์ และที่นั่นทุกคนก็ได้เห็นว่าไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดา ปี สองพันยี่สิบห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาจริง พาเขามาใส่เสื้อแดงด้วยค่าตัวมหาศาล ไม่ใช่เพราะชื่อเสียง แต่เพราะใจที่ไม่เคยยอมแพ้ คุนญ่าไม่ใช่กองหน้าที่รอบอล เขาเป็นคนสร้างเกมเอง เลี้ยงกินพื้นที่ เปิดให้เพื่อน ยิงเองก็ได้ ส่งให้เพื่อนก็ได้ และตอนนี้เขาอยู่ในโรงละครแห่งความฝัน โอลด์แทรฟฟอร์ด พร้อมจะเขียนชื่อของตัวเองในตำนานบทใหม่ของแมนยูไนเต็ด จากเด็กที่เตะบอลข้างถนน สู่ชายที่กำลังเปลี่ยนเกมในพรีเมียร์ลีก นี่แหละ มัทเธอุส คุนญ่า